ก็มีการติดตามนะครับเรื่องของการเรียกร้องนะสิทธิเสรีภาพนะครับของประชาชนนะคนทั่วไปนะซึ่งผมติดตามดูข่าวอยู่ทั่วโลกเนี่ยก็เห็นนะหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วนะในยุโรปเนี่ย ก็ออกมาเรียกร้องนะสิทธิเสรีภาพนะครับเรื่องของ ทางเศรษฐกิจการเงินเรื่องปากท้องเขาเนี่ยอย่างการออกมาเรียกร้องนะครับ เพิ่มค่าแรงงานนะอย่างพวกค่าจ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของการที่ไม่ต้องการนะครับนะให้มีการนะ เรียกว่ายืดอายุนะของการเกษียณออกไปอย่างเงี้ยนะครับนะผมก็เห็นมีการประท้วง หลายแห่งเลยนะครับในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน นะครับแล้วก็อีกหลายชาตินะครับนะซึ่งติดตามข่าวมาเรื่อยๆเนี่ย ก็ทำให้เกิดข้อคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมนะประเทศที่พัฒนาแล้วนะที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะเสรีนิยมเต็มตัวเช่นนี้เนี่ยนะยังเกิดนะปัญหาเหล่านี้ขึ้นได้นะครับปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องนะครับปัญหาเรื่องของค่าจ้างแรงงานนะเรื่องเงินเดือนนะครับที่ไม่พอใช้นะครับเรื่องของเงินเกษียณนะครับซึ่ง มีการยืดเวลานะครับของอายุเกษียณออกไประบบบำนาญต่างๆเนี่ยนะครับนะมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนั่นเองนะจึงทำให้มองนะมองแล้วมองอีกวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกนะครับจึงทำให้พอมองเห็นภาพได้เหมือนกันนะว่าระบบเศรษฐกิจนะระบบการเงินนะครับการเมืองสังคมในปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งเรามองเห็น ไปทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับระบอบทุนนิยมเนี่ยนะครับ ซึ่งอาศัยเครื่องมือก็คือบริโภคนิยมนะครับในการกระตุ้น นะครับให้มีการกินใช้บริโภคและการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับ GDP นะครับ แต่ภายใต้นะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะก็อาศัยเรื่องของการสร้างหนี้สินนะครับการสร้างเครดิตสินเชื่อเนี่ย หรือพูดง่ายๆคือเอาเงินในอนาคตล่วงหน้าเนี่ยนะครับมาใช้ นะมากระตุ้นให้คนนะครับมาสร้างเครดิตสินเชื่อนะนำเงินเนี่ยเอาไปใช้นะครับและสุดท้าย ก็ไม่สามารถที่จะสร้างนะความมั่งคั่งรายได้นะครับที่เขาเรียกว่ามากเพียงพอนะเพื่อจะมาชดใช้นะชดเชยหนี้สินต่างๆนะที่สร้างขึ้นนะครับก็มีเพียง คนส่วนน้อยนั่นเองนะที่ได้ประโยชน์นะครับจากระบบสินเชื่อต่างๆเหล่านี้นะครับ คนส่วนใหญ่ในโลกนะครับชนชั้นกลางชนชั้นล่างก็ยังยากจนอยู่นั่นเองนะพูดง่ายๆก็คือ ดูจากผิวๆแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าความกินดีอยู่ดีมันดีขึ้นนะถ้าเกิดเจาะลึกลงไปจริงๆเนี่ยไปเห็นว่าหนี้สินทุกภาคส่วนนะครับนะเขาเรียกว่าเบ่งบานทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อประมวลนะภาพที่ผมมองเห็นต่างๆนะการออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพทางเศรษฐกิจปากท้องของคนส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อประกอบเข้ากับข้อมูลนะครับทางสถิติที่ว่า ช่องว่างนะครับของความเหลื่อมล้ำนะความไม่เท่าเทียมมันได้ขยายกว้างขึ้น นะแม้แต่ในขณะที่เกิดวิกฤตนะครับนะทางสาธารณสุขครั้งใหญ่เนี่ยก็จะมองเห็นว่าช่องว่างนี้ไม่ได้แคบลงนะครับมันถ่างกว้างขึ้น คนรวย 1% เนี่ยนะครับก็รวยมากขึ้นนะชนชั้นกลางและล่าง 99% ก็ มี ส่วนความมั่งคั่งร่ำรวยที่ลดลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมมองจากระบบทุกวันนี้นะไม่ได้ทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนเลยนะครับทางเศรษฐกิจการเงินนะครับความกินดีอยู่ดีของประชาชนอย่างแท้จริงก็ตามที่เล่าให้ฟังนะครับ เราอาจต้องกลับมาพิจารณานะครับถึงเรื่องของความพอดีนะความพอเพียงนะครับกับการพัฒนาเศรษฐกิจการเงินนะครับที่ยั่งยืนนั่นเองนะซึ่งผมมองว่าระบบปัจจุบันเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เราจะเห็นนะครับถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจการเงินโลกในขณะนี้นะครับนะแล้วก็ผู้คนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพต่างๆสะท้อนให้เห็นนะครับว่าระบบปัจจุบันเนี่ยยังไม่น่าตอบโจทย์นะครับของความพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ